สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาพบกันนะคะ เป็นภาคปฏิบัติผดุงครรภ์คุณแม่หลังคลอด วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำหลังคลอดอยู่สองสาธิตนะคะ สาธิตที่หนึ่งนี้เราจะทำในการทับทับหม้อเกลือนะคะ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ วันนี้จะมีคุณนิเป็นผู้ช่วยนะคะหนึ่งนะคะ อุปกรณ์จะใช้หม้อถนนอยู่สองใบนะคะ โดยหม้อถนนนี้เราจะใส่เกลือ อ่าใส่เกลือนะคะ สองจะมีเตาถ่าน เตาถ่านก็คืออันนี้ เตาถ่าน สามนะคะ จะเป็นเกลือเม็ด เกลือเม็ดนะคะ ค่ะ แล้วสมุนไพรที่เราจะใช้ในการทับหน้าท้องนะคะ หนึ่งจะประกอบไปด้วยว่านนางคำ สองใบพับพึงนะคะ ใบพับพึง สามไพล สี่กระบูน อันนี้เป็นกระบูนนะคะ อ่ากระบูนนะคะ เรามาเริ่มต้นการทับทับหม้อเกลือกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนำสมุนไพรทุกอย่างนะคะตำบดให้ละเอียดแล้วมาวางบนผ้าขาวนะคะอ่าขั้นตอนที่หนึ่งก่อนอ่ะคุณนี้สมมติสมมตินะคะ เรามีสมุนไพรเรียบร้อย เราก็วางไว้ก่อนอ่าวางบนผ้าขาว หลังจากนั้นน่ะเราก็วางด้วยใบพับพึงต่อเลยได้เลยค่ะอ่าเราก็จะทำการวางใบพับพึงนะคะ ใบพับพึงนี้เราจะใช้ในการห่อ ห่อคือห่อหม้อถนนนะคะ และในขณะที่เราวางใบพับพึงหม้อถนนเราก็ตั้งเตาให้ร้อน เม็ดเกลือก็จะแตกนะคะ เกิดขึ้น วิธีการวางก็จะเป็นการวางแบบนี้เกิดขึ้น การทับหม้อเกลือหม้อที่หนึ่งเราจะมาทำคุณแม่ก่อนทำระยะเวลาในการทำคือสิบห้านาที ส่วนหม้อที่สองเราก็จะตั้งเตาไว้ อ่า เดี๋ยวเราห่อเลยค่ะ นะคะ เราจะทำการห่อ ห่อใบพับพึง สมุนไพรนะคะ ไพรกระบูนว่านนางคำ ไพรกระบูนว่านนางคำ แล้วก็มาการทับหม้อเกลือนะคะ อ่า ตัวเกลือนะคะ ตัวเกลือนี้จะเก็บอุณหภูมิความร้อน แล้วก็สามารถทำคุณแม่หลังคลอดได้ตัวนี้ การทับหม้อเกลือนะคะ สิ่งที่การทำหม้อเกลือนี้เกิดขึ้น หนึ่ง จะทำให้มดลูกแห้งเข้าอู่เร็วขึ้น ทำให้น้ำคาวปลาไหลเดินสะดวก กระตุ้นการไหลเวียนเนี่ยกระตุ้นการไหลเวียนนะคะ ทำให้หน้าท้องยุบตัวเร็วขึ้น อาการปวดเมื่อยตามร่างกายก็จะดีขึ้น ชำระขับของเสียตามร่างกายของคุณแม่ ช่วยให้ระบบการหายใจดีขึ้น หลังจากที่ทำหม้อที่หนึ่งคือหม้อที่หนึ่งเราทำสิบห้านาที หลังจากนั้นน่ะเราสลับหม้อเป็นหม้อที่สองขึ้นมา นี่คือการทับหม้อเกลือค่ะ ต่อมาเราจะมาสาธิตวิธีการรัดหน้าท้องกันนะคะ วิธีการรัดหน้าท้อง อ่า อันนี้วางไว้ก่อน อุปกรณ์ของการรัดหน้าท้องนะคะหนึ่งผ้าอ่าคุณนี้กด ผ้านะคะผ้าขนาดกว้างของผ้าแปดนิ้วฟุต ยาวสองเมตร ยาวสองเมตรนะคะแปดนิ้วนิ้วฟุตยาวสองเมตรอันนี้เดี๋ยวขอเอาอุปกรณ์ออกไปนิดนึงก่อนอ่าเดี๋ยวให้พี่เอาออกนิดนึง นะคะอันนี้ออกก่อนนิดนึงค่ะ ผ้านะคะอุปกรณ์มีผ้าอันที่หนึ่งอันที่สองผ้าผืนเล็ก นะคะซึ่งเราจะทำการม้วนห่อให้เป็นเหมือนพวงมาลัยมาวางที่หน้าท้องนะคะอ่าเดี๋ยวคุณคุณนี้ลองทำม้วนดูเราก็จะม้วนสาธิตผ้า ม้วนสาธิตผ้านะคะ จะมาทำที่หน้าท้องเลย ตัวนี้ ผ้าอ่าผ้าขนหนูผ้าขาวหนึ่งผืนผืนแรกอย่าลืมนะคะผืนแรกสองเมตร นำคุณแม่นอนแล้วก็ผืนที่สองเนี่ยเราจะทำเป็นรูปพวงมาลัยอันนี้จะเป็นพวงมาลัย ทำให้เป็นกลมๆเหมือนพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเลยอันนี้ เราจะทำให้เป็นพวงมาลัยแบบนี้และวางตรงหน้าท้องของคุณแม่นำผ้า สองเมตรคาดไว้ที่เตียงก่อนเพื่อที่จะพลิกตัวคุณแม่แต่ในขณะที่เราจะรัดหน้าท้องนี่คือคุณแม่เพิ่งคลอดน้องคุณแม่คุณแม่คลอดทารกหลังจากที่คุณแม่คลอดทารกผดุงครรภ์ควรทำความสะอาดทำความสะอาดฆ่าเชื้อช่องคลอดและมดลูกให้สะอาดก่อนที่จะทำการรัดหน้าท้องหลังจากเราทำผืนที่สอง ทับไปที่ หน้าท้องนะคะก่อนที่เราจะวางเนี่ยเราต้องคลึงมดลูกอ่ะเดี๋ยวคุณนี้คลึงมดลูกให้แข็งตัวคลึงมดลูกนะคะให้แข็งตัวนิดนึงคลึงคลึงให้แข็งตัวเสียก่อน นะคะผ้าขาวปูขวางไว้แล้วปูขวางรองตรงเอวสังเกตนี่ผ้าขาวเราจะรองตรงเอวพอดีเลยนะคะ ผ้าขาวรองตรงเอวเลยนะคะอันนี้คลึงคลึงไว้คลึงไว้แล้วก็อันนี้ทำเป็นกลมๆเท่าฝ่ามือ ทำเป็นกลมๆเท่าฝ่ามือเลยนะคะเท่าฝ่ามือเราเลยอันนี้เป็นกลมๆเท่าฝ่ามือแล้วหลังจากนั้นนำผ้าที่เราห่อไว้ปุ๊บ คลึงแล้วก็ เริ่มทำการรัดหน้าท้องโดยนะคะ คุณแม่ก็ยังนอนอยู่นะคะอันนี้เป็นการรัดหน้าท้องแล้วก็พันพันพันไว้อ่าพันไปเลยค่ะคุณนี้ พันเลยการรัดหน้าท้องเราจะรัดสิบห้านาทีนะคะตอนนี้คุณแม่ก็จะเพิ่งคลอดเราอาจจะให้คุณแม่ยกตัวตะแคงนิดนึงตะแคงให้คุณแม่ตะแคง ตะแคงนิดนึงอ่ารัดไปอีกรัดให้พอดีเดี๋ยวอันนี้ลงนิดนึงค่ะ อ่าให้ตรงมดลูกพอดีนะคะเพื่อไม่ให้มดลูกเอี้ยวเอี้ยวตัว เอี้ยวตัวมากขึ้นอ่า นะคะ อ่าแล้วเราเราก็จะใช้เข็มกัดเข็มกัดสองอันกัดอยู่ตรงกัดอยู่ด้านข้างอันนี้วิธีการรัดหน้าท้องอันนี้เป็นแบบแผนโบราณทำให้มดลูกไม่เอี้ยวตัวมากขึ้นนะคะทำให้มดลูกที่หย่อนยานกลับสู่สภาวะปกติเร็วขึ้นการรัดหน้าท้องเราจะใช้ระยะเวลาในการรัดหน้าท้องคือสิบห้าวัน สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณนะคะทีมงานที่ได้มาร่วมกันนะคะค่ะหวังว่าจะเป็น ภาคปฏิบัติที่สำหรับให้ทุกคนสามารถที่จะใช้ปฏิบัติได้ด้วยค่ะขอบคุณนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ